ยินดีต้อนรับสู่การเอาชีวิตรอด นี่คือการเอาชีวิตรอดวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 โอเค ผมรู้ว่าคลิปมันอาจสั้นไปหน่อย แต่ผมคัดน้ำออกไป ครั้งหน้าเราอาจจะมียาวกว่า 3 วันแน่ เชื่อผม โอเค พร้อมแล้วก็ไปกันเลย เริ่มต้นมาวันที่ 8 เรามีโปรเจกต์งานดีๆ งานหนึ่งอะนะ มันเป็นโปรเจกต์งานที่ถูกเรียกว่า เขาเรียกว่าฟาร์มใช่ไหม แต่ก็หมดวันนะนะ โอเค ตัดไปวันที่ 9 ผมทำการลงเหมืองเพื่อไปขุดเอาหินมาเติมเต็มใจเธอให้เสร็จ แต่รู้สึกว่าอุปสรรคก็มาอีกแล้ว ความแหลก ผมรู้นะตอนอัดคลิปมันแหลกหน่อย ทนดูไปเหอะเชื่อผมดิ สักวันเราจะหาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เครื่องนี้ไม่ดีเลย แต่ก็อย่าลืมจุดประตูเนเธอร์ เข้ามาแล้วแบบมา มันไม่สวยเลย ออกมาดีกว่า ออกมาแล้วก็มานั่งดูความเป็นอะไรอันโน่นนี่สักพัก เฮ้ย อะไรจะประตูยังเลย แล้วก็ฟาร์มของเราด้วย เฮ้ย ขี้เกียจสร้างแล้วสิ แต่ก็ต้องจำใจลงไปขุดเหมืองอีก วู้ แต่ก็หมดวันไปแล้วล่ะ ในวันที่ 10 ผมทำการขึ้นมานำหินไปเติมเต็มใจเธอให้เสร็จ แต่รู้สึกว่ามันจะยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่เลย โอ้ แต่อุปสรรคไม่เคยถาโถมน้อยลงเลย ฝนตกอีกแล้ว แม่ ให้ตาย แล้วก็ปัญหาโลกแตกอีกอย่างก็คือบล็อกหมดด้วย นี่แหละแย่สุด โอเค แล้วก็ต้องมาค้นคว้าหาคนใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะขาดแคลนบล็อกนิดหน่อย แต่ก็อะไรเนี่ย ทำไมผมตาช่างมันนะ หลังจากเสร็จแล้วก็นำบล็อกมาเติมเต็มใจเธอให้สำเร็จ วู้ อีกไกลเลย ว้าว จากนั้นก็ทำการวาง แต่มันก็หมดวันแล้วอะ สงสัยต้องรอวันต่อไป